กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อ กับสบายดีเนาะ มื้อนี้กัปตันกะ หากะซักผ้าแล้วพี่น้องหากะซักเครื่องแล้วซักเสื้อผ้าหากะแล้ว กับขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ กับขอโทษขออภัยมื้อวานนี้ บ่ได้ลงคลิปพี่น้องแล้วก็ กับขอโทษขออภัยเนาะช่วงปีใหม่ช่วงสงกรานต์เนาะพี่น้อง กัปตันถ่ายคลิปก็มีแต่ถ่ายคลิปแบบไอ้จวดเนาะพี่น้องเนาะแบบกินเมาเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ เพราะว่าช่วงสงกรานต์ก็กินกันหนักแหน่เนาะพี่น้องเนาะ มันช่วงสงกรานต์มันก็จะมีเทศกาลบุญบ้าน หมู่ของกัปตันแหน่ แล้วเป็นเทศกาลกินเลี้ยงสงกรานต์แหน่เนาะพี่น้องเนาะ กราบขอโทษขออภัยหากอาบน้ำแล้วพี่น้อง หากะซักผ้าแล้ว <coughs> เออ ฮ้อนแห้งพี่น้องฮ้อนแห้ง อากาศฮ้อนแห้ง เป็นไข้พี่น้องเมื่อวานนี่เป็นไข้ไข้ปวดหัวไปธรรมดาแหละ คิดว่าสิติดโควิดแหละพี่น้อง ถ้าติดโควิดคือสิบ่ได้มาเห็นหน้ากัปตันมื้อนี้ดอกเนาะคือสิบ่ได้มาถ่ายคลิปดอกพี่น้องเอ้ย คือสิไปนอนอยู่ห้องหมอพุ่นล่ะ หากะซักผ้าแล้ว ตื่นมากะ ตื่นมากะมาผ่ากินมะพร้าว หมากหนึ่งพี่น้องเอ้ย เนี่ย เด้ ตื่นมากก็มามามาผ่ากินมะพร้าวเพราะว่า กัปตันเคยเป็นไข้มาลาเรียเนาะไข้ไข้ออกตุ่มไข้ยุงแหละไข้มาลาเรียเนาะพี่น้องเนาะ ก็พากินน้ำมะพร้าวแล้วมันสิเซาไข้พี่น้อง มันสิเซาเป็นไข้เลือดออกไข้ยุงแหละ ก็ ว่านี่นอนเบิดมื้อว่านี่พี่น้องปวดหัวแล้วก็เป็นไข้แน่ เขาสงสัยว่าติดโควิดแหละพี่น้องเอ้ย แต่ที่จริงก็คือสิบ่แม่นดอกโควิดเนาะย่านเป็นไข้ ปวดหัวธรรมดานี่แหละพี่น้อง อย่าเป็นไข้ธรรมดานี่แหละ <coughs> แต่ตอนนี้ก็กินยาอยู่พี่น้องบรรเทาไป ก็ยังไอยังเป็นหวัดเล็กๆน้อยๆเนาะเพราะว่า สงสัยสิกินหนักแหน่เนาะพี่น้องเนาะช่วงปีใหม่ ช่วงสงกรานต์เนาะ กินเหล้ากินเบียร์หลายมันก็เลยแบบว่าร่างกายมัน บัดเฮามาหยุดแล้วมันก็อ่อนเพลียเนาะพี่น้องเนาะมันก็แบบ เป็นไข้แหละไปเต้นแหน่เนาะเต้นเต้นแหน่ เต้นตลอดพี่น้องเอ้ย แบบไปเต้นตลอดไปจวดตลอดมันก็เลยแบบว่า บัดนี้บัดเซาเต้นแล้วมันก็ปวดต้นโตเนาะพี่น้องไข้ ปวดหัวแน่ อันนี้ก็ กัปตันอยู่ในสวนเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ในสวนอันนี้อยู่ในสวนเนาะ อยู่ในสวนเพราะว่า กัปตันสิมาตากผ้า ใช่ล่ะ อยู่ในสวนพี่น้อง สวนครัวแต่บ่ได้ปลูกฟักถ้าละปลูกเนาะ นี่ นี่พี่น้องกัปตัน ตากเสื้อผ้า ซักผ้าหากันแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เป็นเสือกัปตัน เป็นเสือกัปตันเนาะพี่น้องเนาะเสือกัปตัน ซัก หากันแล้วเป็นที่เรียบร้อยหากันซักซักผ้าหากันแล้วพี่น้อง กัปตันเป็นไข่เด้แต่ซักเนาะเพราะว่ามันเต็มตะกร้าแล้วพี่น้องเอ้ย มันเต็มตะกร้าแล้วบ่มีสินงแล้วว่าซั่นเถาะ <laughs> ไอ้ มีแต่ไปก็ไปมีแต่เล่นก็เล่นเนาะพี่น้องจะบ่มีเวลาซักผ้าเนาะ <coughs> หาก็มีเวลาหาก็มื้อวานนี่ก็นอนเบิดมื้อ มื้อวานนี่ก็นอนเบิดมื้อ พี่น้องเอ้ย จังได๋ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องช่วงสงกรานต์กัปตันก็ถ่ายคลิปมีแต่คลิปเมาๆคลิป มีแต่คลิปกินเหล้ามีแต่คลิปเต้นเนาะพี่น้องเนาะ จักพี่น้องสิมักนำหรือบ่เนาะ จักพี่น้องสิมักนำหรือบ่คลิปจวดคลิปกินเหล้าเนี่ย เปิดน้ำไว้ห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำส่วนตัวของกัปตันพี่น้อง นี่ ห้องน้ำส่วนตัวอาบผู้เดียวพี่น้องทำความสะอาดเอาเองเนาะอาบผู้เดียว แวนก็มีแต่คราบสบู่เนาะพี่น้องเนาะคราบสบู่ คราบสบู่คราบแผบอีหยังนี่แหละ เป็นห้องน้ำห้องโซโครกพี่น้องโซโครก เปิดน้ำหากอาบน้ำแล้ว <coughs> อ่า กัปตันกระแสยากาใบโพกินพี่น้องยากาใบโพแบบว่า เป็นยา แผนโบราณเด้พี่น้องยาแผนโบราณกาใบโพ ไอยาทางประเทศไทยแหละพี่น้องคือสิฮู้อยู่ ส่วนกัปตันกะ ทั้งสาวแพง ทั้งสาวแพงทั้งบ่าวบอยทั้งน้องบาน้องบูมเนาะ เขาบ่ให้ เขาบ่ให้กัปตันกินข้าวห่วมเนาะพี่น้องเขาย่านโควิดเขาว่า กินข้าวคนละผ้ากันคนละหม่องเนาะพี่น้องแต่จกข้าวติ๊บเดียวกันเออจักมันสิย่านอีหยัง <laughs> เงือดอยู่ เงือดอยู่พี่น้อง เงือดอยู่
เที่ยวยังไอเพียง ก็คือบัวห้องให้บังคับเปิด
เอ้า กระปิงไงแม่น่ะ
อย่างอยู่แบบแบบ
ปิงมันออกแล้วนะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
เจ้าหามมาใกล้ไปเด้อเท่ากับ
สบายดี มึง
เจ้า
นี่
อย่ามา
หามมาใกล้ไปเด้อ
มึงอย่ามาสบตา มึงอย่ามาหายใจกูเด้อ
เขาบ่ให้เข้าใกล้พี่น้องเขาบ่ให้เข้าใกล้นี่นะ
ห้ามมาหาค่อยเลยนะค่อยกลัว
กินข้าวก็กินคนละผ้ากันบัดบัดแล้วจกข้าวบัดจกตีบเดียว
เป็นยังเธอบ่แย่
มึงคือบ่แย่ ไอ้กูแย่ค่ะกูอันไม่ไหวนะ
พี่น้องเอ้ยเขาบ่ให้ใกล้พี่น้อง พ่อบ้านก็บ่ให้ไปทางใดให้กัปตันกักตัวอยู่เฮือนก็บ่ได้งานดอกงานดองงานแต่งใช้ก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย
จักมือแล้วนับ
ก็ฟังความผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเนาะเพราะว่าลูกนี่มันหายแห้งเนาะ กัปตันก็บ่ได้ไปไส หมู่ครูที่มาเล่นมากินนำกันก็บ่ฮู้ว่าเขาไปไสแหน่เนาะกัปตันก็บ่ฮู้คือกันแต่ส่วนกัปตันก็อยู่แต่เฮือนเนาะบ่ได้ไปไส
เที่ยงมันเต็มแบบไป
เพราะว่าฟังความทั้ง ในบ้านเพิ่นในบ้านเพิ่นเนาะเพราะว่าโรคนี้มันก็หายแห้งหลาย ถ้ากัปตันติดก็บ่ได้อยากให้มันไปแพร่ใส่ผู้อื่นเนาะพี่น้องเนาะ กัปตันก็คำตีกับตีกัปตันผู้เดียวแหละอยากให้มันตีกัปตันผู้เดียวแหละเนาะพี่พี่น้อง <laughs> อยากให้มันตีกัปตันผู้เดียวแหละเพราะว่ามันไปเล่นไปเที่ยวหลายไปเล่นไปเที่ยวเก่งเนาะพี่น้องเนาะ มันจังสิบ่ได้ไปทางใดอะนะ มันจังสิบ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย เครื่องเสียงกัปตันก็ บ่ทันได้เก็บเลย ยกออกมาตั้งแต่มื้อนะเนาะพี่น้อง นี่ เครื่องเสียงกัปตันก็ซื้อมา เราสาวแพงซื้อมาได้สิบปลายกว่าปีแหละแต่ลำโพงนี่ยังดังนิ่มดังม่วนคือเก่าพี่น้อง ลำโพงนี่ยังดังนิ่มดังม่วนคือเก่าเพราะว่ามันเป็นรุ่น มันเป็นรุ่นไอ้ บี เจ บี เจ สงสัยสิรุ่นแรกพี่น้องสงสัยเป็นลำโพงรุ่นแรก เพราะว่าซื้อมาซื้อมาแต่ห้างบิ๊กซี่ แล้วบ่าวแดงมันคนซื้อมาแล้วก็เราสาวแพงซื้อต่อเนาะ ในราคา หกเจ็ดพันบาทเจ็ดพันบาทนี่แหละ ดังดีดังม่วนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ เท่าพอมันก็ มาสาบ
พี่น้อง สวัสดีสาวเพื่อนนะโย
มาสาบห่านเนาะสาบห่านให้เท่าพอมาสาบห่านให้กัปตัน กันกันห้อง กันห้องห้องหนึ่งพี่น้องเอ้ย มาสาบกับกัปตันเนี่ย ให้คาแห้งเพิ่นเนาะพี่น้อง ต่างเห็ดให้กัปตันแล้วก็ต่างบ่มีเวียกมีงานเฮ็ดแน่ เพิ่นหากะสาบแล้วหนาหนึ่งเพิ่นว่า ทั้งก่อทั้งสาบ สองพัน บาทพี่น้อง สองแผงเนาะทั้งก่อทั้งสาบ สองพัน บาท <coughs> นี่ก็ยังเป็นไออยู่พี่น้องยังเป็นไออยู่ ไข่มันก็ก็ลดลดแน่อยู่พี่น้องเพราะว่ากัปตันก็กินยาไปนำเนาะ กัปตันก็กินยาไปนำแบบว่ากินยาประจำเลย นี่ เป็นยากาไบโพเนาะพี่น้องเนาะยากาไบโพที่กัปตันแส่ไว้ ก็ กินเป็นประจำแหละ ถ้ากินยาตัวนี้ลงไปมันก็สิคิงมันก็สิเย็นๆแน่ จึงได้ก็ขอภาวนาบ่อยากให้เป็นบ่อยากให้ติดโควิดแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นตาย้านหลาย ติดโควิดแหละเป็นตาย้านหลายอยากไปไสก็บ่ได้ไปเนาะพี่น้องเนาะ กัปตันอยากไปไสก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย อยากไปหาหมู่หาพวกก็บ่ได้ไปเพราะว่า เขาสีล็อกดาวน์แล้วพี่น้องเขาสีย่ามหมู่บ้านแล้ว เขาสีย่ามหมู่บ้านแล้วก็คือสิบ่ได้ไปไสดอกพี่น้องเอ้ยก็สิแบบว่า ถ่ายคลิปอยู่ในบ้านในซองบ้านเจ้าของนี่แหละ กัปตันก็ยังรู้สึกบ่ รู้สึกบ่ดีปานใดเนาะรู้สึกแบบวินๆหัวอยู่ปวดกระตุ้นกระโตอยู่พี่น้อง แต่ คือสิบ่แม่นโควิดดอกเนาะพี่น้องเนาะคือสิบ่แม่นโควิดดอก ถ้าโควิดนี่คือสิ บ่ได้มานั่งซักผ้าแบบนี้ดอกเนาะพี่น้อง กัปตันว่าคือสิแบบว่าเป็นไข้ธรรมดาคันซั่นก็เป็นไข้ ไข้ออกตุ่มธรรมดาแหละ เพราะว่ากัปตันก็ กัปตันก็ไข้ออกมันเป็นตุ่มนะพี่น้องเป็นตุ่ม สองสาม ตุ่มแล้วก็กัปตันก็มากินยากาใบโพธิ์นี่ตุ่มมันก็ลดลง กินยากาใบโพธิ์แล้วกับยาแก้แพ้เนาะพี่น้องเนาะ
เขาบอกว่าเจ้าอย่าปิดหน้ามันจะมาใส่ตัง
ยาแก้แพ้มันก็ มันก็ลดลงเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> กินยาแก้แพ้ยายากาใบโพธิ์ตุ่มก็มันมันก็ลดลงเนาะเพราะว่าตุ่มมันก็บ่หลายดอกพี่น้องตุ่มสามตุ่มเอง เป็นตุ่มน้อยๆแดงๆคือยุงกินนี่แหละ
อีสุกอีสายอยู่บ่
ก็ บ่ฮู้ว่ามันเป็นโควิดหรือบ่ก็ คันว่าสิไข้แห้งก็บ่ไข้แห้งเนาะพี่น้องเนาะแบบ พอดีบ่ม่วนในกระโตนี่แหละ จังได๋ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อช่วงสงกรานต์เนาะ ที่ถ่ายคลิปมีแต่คลิปเมาเนาะพี่น้องเนาะมีแต่คลิปอยู่คลิปกินคลิปเมา ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบใจเอื้อยอยู่ทางอเมริกาเด้อที่ฝากเงินมาให้เล่นสงกรานต์เด้อ ขอขอบใจเอื้อยหลายๆเนาะ อันนี้ก็ ตู้เครื่องเสียงก็ยังบ่นะยังทันละเก็บ คันสิเปิดกินเบียร์ก็เปิดบ่ได้พี่น้องพ่อบ้านบ่ให้กินเบียร์ตอนนี้ พ่อบ้านบ่ให้จัดจวดพี่น้องเอ้ย เบียร์ก็ยังเหลืออยู่แต่บ่ได้เปิดกินกันเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องมาฮอดสำนีกัปตันก็สิปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ กัปตันบ่สบายเมื่อวานนี้นอนเบิดมื้อ เลยบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะมื้อนี้ก็ มาบอกพี่น้องนี่แหละว่ากัปตันก็ยังบ่ค่อยสบายปานใดยังปวดหัวอยู่กับ ก็ถ้า ก็สิพยายามเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามันช่วงมันเศร้าก็คือสิไปหาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งแหละ ส่วนตอนนี้ก็กัปตันก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องสบายดีสบายดีเอาแล้ว ควายมาควายควาย ควายเข้ามาพี่น้องควายเข้ามาเดินมากินหญ้า ไปแม่เอ้ย <laughs> อ่า ก็ยังตันดังอยู่พี่น้องแต่ข้อบ่ได้เจ็บปานใดข้อบ่ได้เจ็บ โอเคเนาะพี่น้องเนาะมาฮอดสนิปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีสบายดี